เหนื่อยเหลือเกิน เฮ้ย โอ้ยทนมาได้ไงใน1 สัปดาห์เหนื่อยชะมัดเลย โอ้ยปวดเมื่อยไปหมดเลยเฮ้ย เนซึโกะ น้องตื่นแล้วเหรอ
อืม
น้องยังไม่ตายเหรอ
อืมอืม
เห็นหลับไปนานนึกว่าตายแล้ว ออกมาทำไมด้านนอกเนี่ยไปเข้าบ้านเข้าบ้าน แล้วคุณลุงอยู่ไหมเนี่ย
เฮ้ย เอาไง
เอ้าลุง
โอ้ย รอดมาอย่างปลอดภัยเลยนี่
อยู่แล้วลุง
เอานั่งก่อนนะนั่งก่อนมาเหนื่อยแน่เย้
แต่ เหนื่อยจริงลุง
เอ้ยเหนื่อยแย่เอ้ยลิ้นพัด เอาเป็นไงมั่งเนี่ย
ก็สาหัสอยู่นะลุงอสูรน่ะแต่ก็ ไม่ได้เก่งมากกับลุงก็พอถูๆไถๆได้
อ๋อเออเก่งแล้วเก่งจัง
แต่ ลุงขอบคุณมากนะครับที่ดูแลเนซุโกะให้ผมมาเอาไปนอนอีกแล้ว
ไม่เป็นไร งานฉันอยู่แล้ว
แต่
น่าภาคภูมิใจจริงในตัวแกเนี่ย
ครับลุงว่าแต่ลุงคือ ไอ้ดาบของผมอ่ะมันเปลี่ยนสีอะลุงเนี่ยมันกลายเป็นดาบสีแดงอะ แล้วปราณรู้สึกปราณมันจะเปลี่ยนไปด้วยลุงมันไม่ใช่ปราณวาลีอะลุง
อืม อ๋อ นั่นคือปานตะวันนะ
ปานตะวันคืออะไรอะลุง
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ปานแรกเริ่มนะ
เฮ้ยงั้นผมก็เก่งอะดิ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกมันต้องผ่านการฝึกฝนนะ
โอ้จริงเหรอลุงแล้วลุงสอนผมได้ไหมอะ
โอ้ยฉันสอนให้แกไม่ได้หรอกแต่ว่า ฉันมีคนที่สอนให้แกได้
จริงเหรอลุง
ใช่แล้วล่ะ
แล้วผมจะฝึกผมต้องฝึกเริ่มฝึกตอนไหนอะลุงพรุ่งนี้เลยเหรอ
ไม่ช้านี่หรอกฉันเรียกพวกเขามาแล้วล่ะ
อ๋อครับลุงงั้นผมกินข้าวแล้วก็นอนพักดีกว่าผมเมื่อยทั้งตัวเลย
พักผ่อนเยอะๆซะนะ
อะไรเนี่ยอร่อยจัง
หมูผัดกรอบนะ
มีไข่ด้วย โอ้ยลุงก็ทำอาหารเก่งเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่าทำเป็นแค่ผ่าฟืน
เฮ้ยชุดนี้แกก็ ใส่แล้วดูดีเลยนี่นา
เฮ้ยจริงเหรอลุงเฮ้ยแต่ว่าเสื้อนี้มันก็ใช้ได้เลยนะเนี่ยรู้สึกนุ่มสบายอ่ะถึงแม้มันแบบมันจะรัดไปนิดนึงก็เหอะ ว่าแต่ลุงแล้วเมื่อไหร่คนที่ลุงบอกว่าจะมาสอนผมจะมาเนี่ยนานแล้วนะ
อืม
นี่ก็หลายวันแล้วนะลุง
คิดว่าน่าจะอีกไม่นานหรอก
นี่ก็หลายวันแล้วนะลุง เสื้อก็มาส่งแล้วด้วยเใครมา
อะใครมา
ขออนุญาตครับ
ครับ ใครครับเนี่ย
อ่า
อาจารย์เรียกมาฝึก
เอามาไงเจ้ากิโย
เด็กคนนี้เหรอครับ อาจารย์เรียกมาให้ฝึก เด็กคนนี้ใช่ไหมครับ
ไอ้นี่แหละไอ้นี่เลย
สวัสดีครับคุณชื่อกิยูใช่ไหมครับอย่าบอกนะว่าคนที่เป็นลูกศิษย์ ของคุณลุงก่อนหน้าผมอ่ะ
ใช่แล้วล่ะ หมอนี่เลย
อ๋อ แล้วเดี๋ยวนะ ที่ลุงบอกว่าเขาเป็นเสาหลักใช่ไหม
อ๋อแน่นอนเจ้านี่แหละเสาหลักวาลีณปัจจุบัน
เฮ้ย สวัสดีครับ
โทมิโอกะกิยู
เอ่อ
คนที่สอนแก ไม่ใช่ผมแต่เป็นเราเสาหลักคนอื่นๆที่เตรียมเอาไว้อยู่แล้วเดี๋ยว จะได้พบกับพวกเขานะ
ครับครับ
อืม
แล้วผมต้องทำอะไรบ้างครับเนี่ยผม
ก็เดี๋ยวเก็บของเตรียมตัวซะพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปตอนนั้น
ไม่มีของอะไรนะครับตอนนี้มีแต่ดาบครับ
อ่า งั้นตามมา
ครับ สักครู่นะครับแป๊บแป๊บแป๊บครับ ลุง
อ่ะว่าไง
ผม ขอฝากน้องสาวไว้ที่นี่ก่อนนะผมฝึกหรืออะไรเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมารับน้องสาว
ไม่มีปัญหา
ดูแลให้ดีนะลุง
ดูแลให้อย่างดีเลย
ขอบคุณมากครับลุงผมไปละ
โชคดี
ไปครับ
เดินตามเส้นทางไป ไปเรื่อย เขาน่าจะซื้อของกินไม่ก็อะไรอยู่ตรงนั้น
ทำไมผมรู้สึกว่าตั้งแต่คุณพูดมาเนี่ยผมรู้สึกว่าพวกเสาหลักนี่ว่างงานกันเหรอครับ
ก็ พักเรื่องล่าอสูรมาให้แกโดยเฉพาะนะ
เอ้าแล้วแบบนี้คนหมู่บ้านที่มีอสูรบุกก็ ไม่มีเสาหลักไปดีครับ
ก็มีหน่วยนักล่าอสูรคนอื่นๆอยู่แล้ว
อ๋อเหรอครับ
อ่ะเนี่ยมารอกันแล้ว
ไหนครับเอ้ย
ดูสักครบ
สวัสดีครับ เอ่อ เอ่อ นี่เสาหลักเหรอครับ
ใช่ทั้งหมดเลย
แล้วสวัสดีครับชื่ออะไรเหรอครับเนี่ย
เขามีชื่อวาลินโกคูนะ
อ๋อคุณเรนโกคุเหรอครับแล้ว คุณกิยูครับ
ว่า
เขาเสาหลักปานอะไรล่ะครับเนี่ย
ปานเพลิง
เอ้ย
ดูจากหัวเขา
ปานเพลิงเหรอครับเนี่ย
ใช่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 
วิโคตรเจ๋งแบบเออเออผมรู้สึกว่าผมต้องมาฝึกกับพวกคุณนะครับ
ดูจากภายนอกปานเพลิงกับปลาตะวันค่อนดูท่าจะใกล้เคียงกันก็ ลองให้พวกนี้ทั้งหมดฝึกก็ได้
อ๋อครับงั้นผมขอลองฝึกกับคุณเรนโกคุก่อนแล้วกัน คือผมต้องทำอะไรบ้างเนี่ยผมต้องสู้กับ เขาเหรอการฝึกเนี่ย
ใช่ใช่
อ๋องั้นก็ ขอรบกวนด้วยนะครับ
ขอให้ไม่ตัวขาดครึ่ง
อ้าวทำไมพูดเงี้ย
ไม่ต้องห่วงกูตัวขาดครึ่งแน่นอน
อืม เออใจเย็นครับผมว่าเราออกมาสู้กันตรงนี้ดีกว่าครับ
โอ้ย
อืม ไหน เริ่มเลยไหมครับ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นครั้งแรกที่ผมได้สู้กับเสาหลัก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยชึบ ชึบฮึบ ฮึบนี่แน่ ชึบเฮ้ยสมกับเป็นเสาหลักจริงๆขึ้นนี่แน่ โอ้โอ้โอ้ย นี่
อุ้ย
เออ โอ้ย ชึบโอ้ยแข็งแกร่งจริงๆนี่แน่ ฮึบโอ้ย ฮึบ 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 ฮึบโอ้ยใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ฮึบฮึบ ฮึบโอ้ยเอ้ยผมว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่าไหมครับ
มาได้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 
อุ้ยแข็งแกร่งจริงๆ ว่าแต่โอ้ยใจเย็นครับใจเย็นจะเผาผมหรือไงเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กับบ้านใหม่
แล้วพวกเสาหลักคนอื่นๆล่ะครับ
นั่นไง
ไหนครับ
อยู่กันสามคนเลย
อยู่ราคานู่นน่ะ
ในตรงนั้น
เขาไม่กลัวตกเหรอครับ
ไม่น่าใช่ปัญหาขนาดนั้น
มันเป็นเรื่องปกติ
อ๋อเป็นเรื่องปกติของเขาเหรอ
ต้นไม้ยังมีเลย
ใช่ใช่
อ๋อ งั้นผมไปทำความรู้จักกับทุกคนแบบทีละคนเลยดีกว่านะแล้วก็ลองให้เขาใช้ปานของตัวเองแล้วก็ผมลองฝึกกับเขาสวัสดีครับ ฮัลโหล
ว่าไง
อ่า ลงมาก่อนครับผมมีเรื่องอยากคุยด้วย
มาก่อน
ว่าไง
คุณใช่เสาหลักใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
คือว่าผมอยากจะขอรบกวนคุณช่วยฝึกให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
อืมว่าแต่กิยู
ว่า
เจ้าเด็กนี่มันคือใคร
มันตอนแรกมันก็เป็น ลูกศิษย์อาจารย์ฉันแหละที่ใช้ปานวาลี แต่ไปทำแต่ไปทำอีท่าไหนไม่รู้ดันใช้พวกปานตะวันได้ซะงั้น
อืม
ปานต้นกำเนิดอะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เลยถึงเรียกทุกคนมาเนี่ย
ใช่
ไม่ได้เจอปานนี้กันนาน
ถึงแม้จะไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่
ลองได้นะครับ
ได้ได้ ได้ได้ได้
เห็นมากับตาแล้วโชคดี
ตรงไหนดี
จะ ตรงนี้ก็ได้นะครับแค่นิดเดียวพอครับแค่นิดเดียวพอ
ลูกทุ่ง
พร้อมนะครับ
เอา
งั้นผมเริ่มเลยนะ
นั่งดูไหมมามานั่ง
ฮึบ โอ้ยโอ้ย โหแข็งแกร่งจริงๆฮึบชึบ ฮึบอือโอ้ยโอ้ยตีไม่ได้เลยตีไม่เข้า
เดี๋ยวไม่ มานั่งเหรอ
ชึบ
มานั่งมา
เอ้ย ฮึบเอ้ย
เขาฟาดีกว่า
เอ้ย เอ้ย เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย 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 นี่คุณแข็งแกร่งจริงๆ เอ้ย โอ้ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยอุ้ย นี่นี่ ฮึบ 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 โอ้ย ฮึบ โอ้ยตีไม่เข้าเลยโอ้โอ้โอ้ย พอแล้วครับพอแล้วครับผมโอเคประมาณนี้ก่อนก็ได้ครับ อุ๊ยแต่คุณแข็งแกร่งจริงๆว่าแต่คุณชื่ออะไรนะครับ
ขอบคุณมาก ชื่อโอบาไน
อ๋อยินดีที่รู้จักครับหลังจากนี้ก็ขอรบกวนด้วยนะครับ
อืมได้ได้ได้
โอ้แต่คุณพลิ้วไหวกับงูจริงๆเลยครับเนี่ย
อืมขอบคุณมาก
เฮ้ย แต่ว่าตรงคอคุณเนี่ยไม่กัดใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่คู่หูฉันเอง
อ๋อครับงั้นเดี๋ยวผมลองไปฝึกกับคนอื่นต่อดีกว่า
อือฮึ
คุณกิยูแล้วที่เหลือล่ะครับ
อยากเอาเป็นคนที่ใช้ดาบหรือลูกตุ้มดีล่ะ มียันดาบใหญ่เลยนะเอาคนไหนก่อนดี
เอ่มคนไหนก็ได้หมดนะครับ
เกียวเม
ว่าไง
ลอง ลองดูฝีมือไอ้เด็กนี่
โอ้ โอ้โห น่ากลัว
เจ้าหนุ่มเนี่ยเหรอความหวังสุดท้ายของเรานะ
น่าจะเป็นแบบนั้น
เจ้าหนุ่มเอ้ยชะตาเจ้า ช่างน่าสงสารเหลือเกิน
เออทำไมเหรอครับ ผมจะตายเหรอครับ
ชีวิตพวกเจ้าอยู่ในความเป็นเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายตั้งแต่จับดาบนั่นแล้วล่ะ
อ่ะไม่จับแล้วครับ
ไม่ทันแล้วล่ะ
อ๋อโอเคครับ
มัน ขึ้นมาแต่สู้ซะ
เออครับงั้น ลองสักนิดนึงนะครับ ขอรบกวนด้วยนะครับ
เช่นกัน
งั้นผมขอเปิดก่อนเลยแล้วกัน ฮึบนี่เลย ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบชึบ ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้โอ้โอ้ยอื้อหือ ฮึบ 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 อืม อืม ฮึบ เฮ้ย
ลีลาใช้ได้ดิ
เอ้ย เฮ้ยคุณก็เหมือนกันครับเอ้ย ฮึบ โอ้ติดติดโอเคฮึบเฮ้ยฮึบหลบก่อนชึบ อืม ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบนี่แหละ ฮึบ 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 ฮึบฮึบ ฮึบโอเคโอ้ผมพอแล้วผมพอแล้วผมหายใจไม่ทัน ผมต้องฝึกควบคุมปราณอีกเยอะเลย
แน่นอน มีใครจะมาอีกไหม
ฮะ นึกว่าจะไม่เรียกซะแล้ว
อ๋อใช่ลืมแนะนำตัวเลย
อ้าย
เออ
ฉันฮาจิเมะเกียวเม
เออยินดี
เสาหลักปานหิน
ยินดีที่รู้จักครับแล้วคนที่หน้าตาดุๆนั่นแหละครับ
ฮะไม่จำเป็นหรอกนะแกมันไก่อ่อนเกินไป
โอ้เอ่อจะโอ้โหดุ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทำให้เขายอมรับซะแล้วเขาจะเผยชื่อเอง
เออ แล้วผมต้องทำยังไงล่ะถึงเขาจะยอมรับในตัวผมเนี่ย
ก็จับดาบขึ้นมาสิ
เออครับครับ
ไอ้เจ้าไก่อ่อนเออนั่นแหละดีมาก
ใบให้เจ้านี่มันไม่ออมมือหรอก
อย่าทำ อย่าทำเขาพิการ ก็พอนั่นความหวังเดียว
ไม่เป็นไรนะ ถ้าแกไม่ได้เป็นไก่อ่อนจริงแกก็ขาไม่หักหรอกมั้ง
เออครับ
แค่ดาบเดียวก็พอแล้ว เข้ามา
ได้ครับเฮ้ย
เอ้ย
นี่
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮึบนี่ ฮึบ ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบเฮ้ยชึบ ฮึบนี่เลย แข็งแกร่งจริงๆคุณเนี่ยฮึบ ฮึบฮึบ
เอ้ย
โอ้ย นี่
เฮ้ย
นี่ นี่
เอ้ย เอ้ย
อืม นี่ นี่ โอ้ย นี่ไหน ฮึบ
เฮ้ยเอ้ย
แข็งแกร่งจริงๆตี ฟันคนไม่โดนเลยเนี่ยโอ้ย อะไรเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยโอ้ยอยู่ด้านหลังตรงไหนเนี่ย นี่แน่ อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย อุ้ย นี่
เฮ้ย
นี่ นี่
จะยอมรับก็นายก็ได้
นี่
นายแข็งแกร่งอยู่
คุณก็เช่นกันแหละโอ้โห นี่คุณไม่กลัวบ้านแถวนี้พังเลยหรือไงเนี่ย
ไม่จำเป็น เฮ้ย
นี่ ฮึบนี่ไง นี่ ฮึบนี่เลย ฮึบนี่แน่ ฮึบ
อืม
ฮึบ โอ้ย ฮึบนี่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย แข็งแกร่งจริงๆผมสู้เขาไม่ได้เลยเนี่ย
สู้ต่อไป
ไก่อ่อน ไก่อ่อนก็ยังเป็นไก่อ่อนแต่ว่าก็ยังดีที่เจ้ายังมีฝีมือคงจะหวังพึ่งได้นะ
สู้ต่อ สู้ต่อ
ขอบคุณครับ
ต่อไปใครล่ะ
เสา
อืม
ผมจำได้ว่าเสาหลักไม่ได้มีแค่นี้นี่ครับหรือว่าเขาไปทำภารกิจกัน
อ่ะอยู่นี่ตามมาสิ
ไหนครับ เขาดูว่างงานกันนะครับเนี่ย
อืม
ก็แค่วันนี้วันเดียวนะ
อ๋อครับ
อืม
แล้ว
อ่ะอ๋อ
สวัสดีครับ
อุ้ย
ทั้ง
สวัสดี
ก่อนเลยไหม
สวัสดีครับ
สวัสดี เจ้าชื่ออะไรเนี่ย
ผมชื่อเบจิโร่ครับ
อืม
แล้วว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอครับเนี่ย
ฉันมุอิจิโร่
อ๋อยินดีที่รู้จักครับคือว่าผมจะต้องมาฝึกกับพวกคุณนะครับ
อ๋อเจ้าใช้ปานอะไรล่ะ
เท่าที่คนอื่นบอกมารู้สึกปานของผมจะกลายเป็นปานตะวันนะครับ
ฮะจากปานอะไรกันอะ
คือตอนแรกผมใช้ปานวาลีครับแล้วก็อยู่ๆมันกลายเป็นปานตะวันนะครับ
อ๋อ น่าจะมีฝีมือใช้ได้เลยนี่นะ
ครับก็เลย ต้องผมก็เลยมีความจำเป็นต้องมาฝึกกับพวกเสาหลักทุกคนนะครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แล้วว่าแต่อีกคนละครับ
หืม
นั่นนะครับ
อุ้ย
ผมยังไม่รู้จักชื่อเขาเลย
ทักทายเขาหน่อยสิเทนเงิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ่อ
ชื่ออะไรไม่รู้ช่างแม่งมัน
เออครับครับแต่ผมได้ยินว่าคุณชื่อเทนเงินนะครับเมื่อกี้
อ่ะเหรอ
อ่ะใช่ครับเอาลืมชื่อตัวเองเหรอครับเนี่ย
ประมาณนั้น
อย่าไปสนใจ
อ๋อ
เออ
เจ้าหน้าเลเมื่อคืนมันเมามา
อย่าบอกนะว่าเขาไปย่านเริงรมอะครับแถวนั้นก็เด็ดนะครับ
ถิ่นเขาเลยล่ะ
อ๋อโอ
นั่นแหละ
โอ
เคครับ
้
อืม
เออว่าแต่ ผมอยากฝึกกับคุณมุยจิโร่ก่อนอะ
อ๋อได้เลย
สักนิดได้ไหมครับสักนิดสักนิด
ตรงไหนดีล่ะ
ตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้แค่สองสามกระบวนท่าก็พอครับนิดนึงปะดาบกันนิดนึงครับ
โอเค ได้
งั้นพร้อมนะครับ
อืมได้เลย
สามสองหนึ่งมาครับฮึบฮึบเฮ้ย ฮึบนี่แน่ ฮึบนี่
อุ้ย
ฮึบ
หัวท่าแหลใช้เล่น
ฮึบ ฮึบนี่แน่ คุณก็เหมือนกันนะครับเนี่ย เออแป๊บนึงครับ <coughs> เฮ้ยคุณเสาหลักหมอกเหรอครับเนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่า ใช่แล้ว
เออ หมอกมันเข้าจมูกเอามาต่อครับมา
อ้าวได้เลย
ฮึบ ฮึบฮึบเขาเรียกว่าเล่นทีเผลอครับเล่นทีเผลอฮึบฮึบ
อ๋อย
ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ปาตะวันแรงใช้ได้แล้วเนี่ย
ฮึบนี่แน่ ฮึบ
โอ้
ฮึบนี่แน่
นี่แหละ
ฮึบฮึบ
นี่
ฮึบ
เอ้ย
ฮึบยี่แน่ ฮึบ ฮึบ
ฮึบเยอะ
เอาเฮ้ยไปไหนแล้วเอาไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อยู่นี่นะหากล่ะ
นี่ อ๋อเนี่ยความสามารถของปานหมอก เร็วรวดเร็วใช่ไหม นี่แน่ ฮึบ
เยอะ
โอ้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  เอา หายไปไหนแล้วเนี่ย
มันอยู่ทางนี้ต่างหาก
เอาแล้วไปอยู่อะไรตรงนั้นแล้วน่ะ ฮึบนี่เลยฮึบ
ก็ต่อสู้ต้องมีเข้าถอย
ฮึบ นี่แน่
โอ้โอ้
มังกรสุริยัน
ท่าอะไร ตัวท่าอะไรใช้ได้
ผมอยู่ด้านหลังต่างหากเรา ฮึบฮึบ
โอ้ย เยอะ
ฮึบเอ้ยเอ้ยพอเถอะครับพอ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 
ได้เลย
เฮ้ยแข่งเก่งจริงๆแล้วครับเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมลองปาดดาบกับคุณเทนเงินต่อแล้วกัน
อ๋อ
คุณเทนเงินครับ
มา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 
ระวังด้วยล่ะ
หายเมาหรือยังครับเนี่ย ไหวไหมครับเนี่ย
เออสองใบเอง
สองใบเอง จะไหวเหรอครับ
ไหว
ไหวอยู่แล้ว
ไหว
ไม่ผมถามเสาหลักคนอื่นที่ไม่ใช่คุณอะว่าเขาไหวเหรอครับ
เจ้าได้ไหวอยู่แล้วแหละ
ไหว
อ๋อ
ไหวไหว
เจ้านั่นน่ะตัวตึงเลยนะบอกก่อน
สภาพภูมิรัฐ ปกติ
หมายถึงในย่านนั้นหรือเปล่าครับไม่ใช่เรื่องปราณอะไรพวกนั้นอะ
โอ้เรื่องชื่อเสียงเรื่องนั้นบอกเลยทุกคนในเมืองอะจำได้
เอ่ยปุ๊บก็ต้องรู้ใช่ไหมครับว่าต้องเป็นเขาอ่ะ
โอ้เจ้าถิ่นเลย่ล่ะ
ใช
อ๋อครับ มาครับมา
อาจจะมีป้ายประกาศติดมันนั่นแหละ
มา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 
พร้อมนะครับ
ครับผม
3 2 1เริ่มนี่ฮึบโอ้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 โหปานอะไรเนี่ยเสียงดังชะมัดเลย ฮึบนี่ ปั๊บหนีก่อน โอ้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 ย
นั่งไหม
โอ้โห เสาหลักอะไรเนี่ย ปราณดังใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ฮึบฮึบนี่เลย ฮึบ ฮึบนี่เลยนี่เลย ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ นี่แน่นี่แน่นี่นี่โอ้ยโอ้ยเสียงอย่างดัง นี่แน่ ฮึบนี่นี่ นี่ นี่ นี่นี่โอ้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 ยหูผมโอ้ยหูจะแตกโอ้ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเวลานอกไปนะครับผมขอถามอะไรพวกคุณหน่อยเวลาพวกคุณสู้กับเขาเนี่ยหูไม่แตกกันเหรอครับ
ก็ไม่นะ
สู้ไปเรื่อยๆก็ชินอ่ะ
ก็ไม่
โอ้โห
เดี๋ยวว่าชิน
หูเทพ มาอีกสักยกครับอีกสักยกฮึบนี่เลยฮึบนี่ฮึบนี่ นี่ฮึบฮึบ นี่เลย ผมอยู่ด้านบนนี่ผมอยู่ตรงนี้ ฮึบ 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 ฮึบฮึบ ผมอยู่ตรงนี้ตั้งหากแล้วนี่ ฮึบ โอ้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  โอ้พอแค่นี้ดีกว่าครับเดี๋ยวหูผมจะแตกก่อน
ครับผมครับผม
เฮ้ยแต่ว่าพวกคุณนี่แข็งแกร่งกันทุกคนเลยนะครับเนี่ย
เอาจริงๆก็มีอีกสองคนแต่ว่าเขามาไม่ได้ชื่อชินบุกับ มิสริ
อ๋อเหรอครับ
อันนั้นก็เดี๋ยวถ้าไปที่นู่นก็เดี๋ยวไปลองฝึกดูก็ได้
เออ
หาลองหาดูดู
ครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอไปล้างหน้าแป๊บนึง
อืม
ใช่ชึบ ชึบ โอ้ย แข็งแกร่งจริงๆนี่เรา ต้องฝึกซ้อมกับเสาหลักเหรอเนี่ย เฮ้ยอึ๊บ เอ้ย เอ้ย มีอะไรกันเหรอครับมายืนพร้อมหน้าเชีย
เจ้าสนใจมาอยู่กับพวกเราไหมพวกเราจะได้ท็อปให้พระเจ้าเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกให้ได้
อะ ฮะคือ อย่าคือคุณกำลังชวนให้ผมไปอยู่กับพวกคุณเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะ
ก็ประมาณนั้น
คือ อืม ข้อเสนอ อ่ะก็ได้ครับ แล้วอย่าบอกนะว่าผมต้องฝึกหนักทุกวันเนี่ย
แน่นอนสิ นายยังเป็นไก่อ่อนอยู่นะ
อ่า อ่าครับครับครับงั้นก็ได้ครับ